สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ความแน่นอนนั่นก็คือความไม่แน่นอนนั่นเอง ซึ่งฟังแล้วก็รู้สึกว่า มันยอกย้อนแต่จริงๆแล้วนั้นพุทธเจ้าบอกว่า สิ่งที่ มันไม่แน่นอนนั้น มันมี ผันแปรอยู่ ตลอดทุกวินาทีครับเชิญรับชมรับฟังที่ลุงบุญส่งจะนำเสนอดังต่อไปนี้ครับ นี่คือควายครับนะที่ลุงบุญส่งดูแลอยู่ มีที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนั่นก็คือ เกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปนั่นก็หมายความว่า ควายนั้นก็จะต้องเขาเรียกว่า เพื่อขยายพันธุ์และเพื่อดำรงชีวิตหรือสายพันธุ์ของเขาไว้ให้อยู่ในโลกนี้นาน เท่าที่จะนานได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ ของ อ่าเขาเรียกว่าธรรมะหรือธรรมชาติด้วยครับเพราะว่า ถ้ามีผู้คน ที่ อ่าดูแลรักษาและ เขาเรียกว่าพยายาม ปกป้องหรือขยายสายพันธุ์อยู่ ควายนั้นก็ยังอยู่ในโลกนี้อีกนานแสนนานครับ ถ้าตราบใด ปัจจัยและสิ่งแวดล้อมหรือผู้เลี้ยงหรือผู้ที่ดำเนินการอยู่นั้นไม่สนใจ หรือปล่อยให้เป็นไปตาม ธรรมชาติหรือยถากรรมที่พุทธเจ้าบอกว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปนั้นก็จะทำให้ควายนั้น มีโอกาสที่จะสูญพันธุ์ได้ครับ นี่คือในเรื่องของหลักแห่งความเป็นจริงที่พุทธเจ้าบอกไว้เลยว่า ชีวิตนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีถ้าใครไม่เตรียมพร้อมหรือไม่ อาศัย โอกาสและจังหวะที่เขาเรียกว่าดำเนินชีวิตให้เป็นที่ มี คุณค่าและเกิดความสุขนั้น ก็จะค่อนข้างที่จะ เลือนลางและไม่ได้ผล ดังที่ท่าน หวังไว้นั่นก็คือความสุขครับ ความสุขและความทุกข์นั้นมันเป็นของคู่กันครับถ้าไม่มีความทุกข์ก็ไม่รู้ว่าความสุขนั้นเป็นอย่างไรถ้าไม่มีความสุขความทุกข์ ก็จะไม่รู้ว่ามันมีคุณค่าอย่างไร นี่มันเป็นในเรื่องของเหรียญสองด้าน ทุกเรื่องมันมีอยู่ของคู่กันอยู่ตลอดครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจหลักตามความเป็นจริงตามเขาเรียกว่าโลกธรรมแปด นั่นก็คือในเรื่องของ มีทุกข์ก็ต้องมีสุข มีนินทาก็ต้องสรรเสริญ มี เขาเรียกว่ามียศก็ต้องเสื่อมยศ ทุกเรื่องนั้น มันมีเป็นไปตามในเรื่องของกฎแห่งธรรมชาติหรือธรรมะที่องค์พุทธเจ้าได้ค้นพบและนำมา สอนให้กับ บรรดาพุทธศาสนิกชนนั้นได้รู้และเข้าใจ และปฏิบัติตามแต่ที่ ไม่ค่อยที่จะได้ผลนั่นก็คือในเรื่องของผู้ที่รู้และ ไม่ปฏิบัติตามนี้ เป็นเสียส่วนใหญ่ครับเพราะว่า เรา บางครั้งก็รู้แต่ไม่ปฏิบัติตามหรือไม่รู้ก็ไม่ได้ปฏิบัติตามแต่ในเรื่องของ การ เขาเรียกว่า ถูก นะครับนะ เขาเรียกว่าแนวคิดหรือความเชื่ออย่างอื่นนั้นเข้ามาสอดแทรกหรือมาดึงให้เรานั้นไปในทางที่ เขาเรียกว่าไม่ตรงตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงพบแต่ในเรื่องของความทุกข์มากกว่าความสุขครับ พุทธเจ้าจึงบอกไว้ว่าทุกเรื่องนั้น มันไม่มีอะไรแน่นอนครับดังที่บอกว่า ความจริงนั้นก็คือความไม่แน่นอน นั่นเองนะครับนะที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเพราะว่าโลกนี้นั้นมันเป็นในเรื่องของความว่างหรือในเรื่องของ อ่า อนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดแก่เจ็บตายมัน ต้อง เกิดกับ คนทุกคนและทุกคนนั้นก็ไม่ค่อยตระหนักในเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้ จึงปล่อยให้โอกาสหรือ ความเขาเรียกว่า ความที่เราเกิดมานั้น ก็ ไร้คุณค่าไปโดยปริยายถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เราต้องทำจิตใจของเราให้ เขาเรียกว่า สะอาดบริสุทธิ์และปราศจากในเรื่องของความเศร้าหมองเพราะเรานั้นเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่า อยู่ในโลกกระทำแปดต้องรู้ตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ในเรื่องของ อ่าทุกเรื่องเป็นของคู่กันทุกเรื่องเป็นของในเรื่องของการ ดำเนินชีวิต เพื่อที่จะให้พบกับความสุขเราต้องชำระล้างในด้านของจิตใจของเราให้ละในเรื่องของโลภโกรธหลงลง ให้มากเท่าที่สุดและได้รู้หลักตามความเป็นจริงว่าทุกเรื่องนั้น มันมีการผันแปรอยู่ตลอดทุกวินาทีเราต้องรีบในเรื่องของการดำเนินชีวิตให้นำไปสู่ในเรื่องของเป้าหมายที่ไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตาย นั่นก็คือในเรื่องของกำจัดกิเลสของเรานั่นเองหรือความอยากที่อยู่ในหลักอริยสัจสี่ที่ลุงบุญส่งได้พูดให้ท่านได้พอเข้าใจเป็นแนวทางแล้วว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นถ้าเรารู้แต่ไม่ปฏิบัติเราก็ไม่เข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ลุงบุญส่ง ได้ พยายามเผยแพร่หรือเผยแผ่ให้กับบรรดาเพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกหลานทุกคนนั้นได้เข้าใจในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะเป็นหลักในเรื่องของ การดำเนินชีวิตให้ เขาเรียกว่าพบกับความสุขขจัดในเรื่องของกิเลสหรือความอยากแต่ในฐานะที่เราเป็นปุถุชนคนธรรมดาเราก็ต้องเขาเรียกว่าประยุกต์ใช้ครับในเรื่องของ ความอยาก มันก็มีทั้งสองด้านครับอยากในสิ่งที่ดีก็ทำให้ชีวิตนั้นเจริญรุ่งเรืองถ้าอยากในสิ่งที่ไม่ดี และปฏิบัติตามก็ได้พบแต่ความ ทุกข์ความเขาเรียกว่ายากลำบากในเรื่องของการดำเนินชีวิตทุกเรื่องอยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่ใจเราเองที่จะควบคุมให้ได้ เบื้องต้นเราก็ต้องควบคุมในเรื่องของศีลหรือใช้ในเรื่องของ หลักในเรื่องของ ปัญญาเข้ามาช่วยถ้าเราต้อง วางใจหรือว่างใจหรือทำให้ใจว่าง อยู่ตลอดครับเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เขาเรียกว่าโกรธเกลียด ชิงชังหรือ อ่าในเรื่องของ โลภโกรธหลงเข้ามาอยู่ในจิตใจมากมายนั้นก็บดบังในเรื่องของภูมิปัญญาหรือความรู้ต่างๆของเรานั้น ไม่ให้เกิดขึ้นในเรื่องของปัญญาครับถ้าเรามีในเรื่องของ อ่าไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับนะเห็นว่าสิ่งต่างๆนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเราก็เข้าใจและทำใจให้สบาย มันก็เกิดความสุขขึ้นมาเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นนั้นก็บดบังในเรื่องของ ปัญญาหรือในเรื่องของ การดำเนินชีวิตนั้นให้ติดขัดในเรื่องของการเขาเรียกว่าการทำมาหาเลี้ยงชีพขัดสนไปหมดเพราะว่าเราไปมุ่งยึดมั่นอยู่ในสิ่งที่ โกรธเกลียดชิงชังหรืออาฆาต เขาเรียกว่ามาดร้ายกัน นะครับนะไม่อภัยให้กันก็เกิดแต่ในเรื่องของความทุกข์เพราะหาทางที่จะ แก้แค้นหรือหาทางที่จะ ทำลายอีกฝั่งหนึ่งให้เขาเรียกว่าล้มหายตายจากไป นั่นเป็นสิ่งที่มันบดบังในเรื่องของ ภูมิปัญญาหรือปัญญาของเราไม่ให้เกิดในเรื่องของ สมาธิ นะครับนะใจตั้งมั่น สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นในเรื่องของ เราไม่เข้าใจถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็เกิดความสบายถึงแม้ว่าที่เราจะทำงาน หนักขนาดไหนเราก็เปลี่ยนจากงานที่หนักมาเป็นในเรื่องของความสุขของเราเราพอใจ เราเพียงพอ ในกำลังที่เราทำเราก็มีความสุขครับ ถึงแม้แดดจะร้อนหรือจะหนาว หรืออย่างไรก็แล้วแต่เราก็เกิดความภาคภูมิใจเพราะเรามีใจ ยึดมั่นอยู่กับในสิ่งที่ดีไม่เปลี่ยนแปลงไปกับอารมณ์หรือความอยากในกิเลสที่ทำลายตัวเราเองโดยเราไม่ เข้าใจหลักของมันเราก็มีแต่ความทุกข์ความกังวลความเขาเรียกว่าไม่สบายกายไม่สบายใจเขาเรียกว่าทุกข์เพราะเป็นของทนได้ยากนั่นเอง นี่พระพุทธเจ้าได้สอนเป็นสูตรสำเร็จไว้หมดครับเราจำเป็นที่จะต้องมุ่งมั่นและ มีใจเด็ดเดี่ยวนะครับนะทำแต่อาชีพที่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่เห็นแก่ตัวไม่ เขาเรียกว่าโลภนะครับนะโลภนี้หมายความว่าอยากได้ของคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นกำลังแรงงานของเราหรือเราทำขึ้นมาโดย ใช้ในเรื่องของภูมิปัญญาของเรา เราไป โลภเอาสิ่งที่ ไม่ ควรจะโลภหรือโลภแล้วก็ไม่ได้ตามที่เราอยากก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นมัน เป็นสิ่งที่ ไม่จีรังยั่งยืนไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่เกิดในเรื่องของ เขาเรียกว่าภูมิปัญญาหรือการกระทำของเราก็ไม่เกิดความภาคภูมิใจก็มีความทุกข์ใจอยู่ในจิตใจของเรา อยู่ทุกวินาที ไม่เหมือนกับที่ลุงบุญส่งที่ทำอยู่นี้ถึงแม้ว่าลุงบุญส่งจะมี ตากแดดตากฝนทำงานหนักหาหญ้าให้ควาย ก็มีความสุขครับ เพราะว่าลุงบุญส่งยอมรับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ อ่าหนึ่งเมื่อร้อนหนาวมีความทุกข์แต่ลุงบุญส่งก็มีความสุข เพราะว่าลุงบุญส่งได้สร้างเขาเรียกว่าภูมิต้านทานทางโลกทางด้านร่างกายขึ้นมา และ สร้างเขาเรียกว่า ธรรมะหรือธรรมชาติและปฏิบัติตามนั้นลุงบุญส่งก็ได้ทางสุขทางใจขึ้นมามองเห็นสัจธรรมที่เป็นสิ่งที่ลุงบุญส่งว่า สิ่งที่แน่นอนนั้นก็คือความไม่แน่นอนนั่นเอง นี่คือในเรื่องของ แนวทางที่ลุงบุญส่งนำเสนอและให้ท่านลองเก็บไปคิดและนำมาปฏิบัติดูครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ